เฮ้ย อะไร โอ้ยดูทาง เอ้ยแต่รถก็เยอะอยู่นะ เนี่ย นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะ เราจะไปดูทานตะวันเรามาถ่ายนี้กันไหมเนี่ยไล่ทัวร์เนี่ย <laughs> ไหนวะ
ซ้าย
มันลึกลับจังเนี่ย มีรถเปล่า เอ้ย
ไหนอะ
แล้วไอ้นั่นมันอะไรกันไม่รู้เนี่ย
นี่ อ้าวไม่ใช่ ต้องจอดตรงนี้
นั่นอะไรเนี่ยกลางเต็นท์เหรอเขาเห็นอยู่ นั่นไง
อ๋ออยู่ตรงนั้น ทำไมมีแค่นี้
แค่นี้แหละ
รถเยอะแยะเลย ติดวัดด้วย
คือมันสวยตรง ทานตะวันมันอยู่ติดภูเขานี่แหละ แล้วนั่นมันบ้านอะไรอ่ะ มันเป็นรีสอร์ทเหรอ
คาเฟ่
คาเฟ่เหรอ
ไม่รู้
เออ จอดรถไหนอะเนี่ย
จอดรถฟรีนี่ไง แล้วก็เลี้ยวเข้าไปนี่ อุ้ยสวย
จะไปไหน
ทุ่งทานตะวัน
โอ้ย ดูตื่นเต้นเลยนะ เอาไปไปไปลง
รถมาเนี่ย
ระวังด้วยดูรถหลังด้วย
จะเลี้ยวไปดีกว่า ลงมาดิ
เฮ้ยแต่อันนี้มันสวยอยู่นะเนี่ย อีภูเขาไฟระวังรถไปข้างครับ
เขาจีนแลแอนนาบอก ก็ผ่านแค่ตรงนี้ไปแอนนาก็บอกว่าเขาจีนแล
ฮะ
คือเขาว่าอะไรก็ไม่
เขาอะไรนะ
เขาจีนแล
คืออะไรเขาจีแลนด์
ชื่อจีนแล
อ๋อชื่อเขาจีแลนด์
แอนนาบอก
ไม่ได้ชอบตรงนี้เอ้ยแต่นะมันน่าไปนั่งมากเลยร้านกา
ดีนะวันนี้อันนา
ไอ้นี่มันร้านกาแฟนะใช่ไหม
นี่แต่ต้นมันสูงเท่าเขาอยู่นะ
ไหนนี่เหรอเออแต่ข้ามไปก่อนเดี๋ยวรถชน
ติด
มีของขายด้วยวะ
แล้วเปิดแมสที่เปิดแมสทำไม
ฮะ
เปิดแมสทำไม
แดดร้อน
โอเค
ต้องซื้อตั๋วด้วยนะมั้ง
คนละ20เขาศึกษามาแล้ว
คนละ20 บาท ทำไมรู้อ่ะ
เอาศึกษามา
ศึกษามาแล้ว
ได้ 35 เป็น55
แล้วเดี๋ยวฝั่งนี้อีกประมาณสัก เดือนอีกสักครึ่งเดือน15 วันนะฝั่งนี้ก็จะบาน
มันต้องสองฝั่ง
ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้น่าจะบานก่อน
บานแล้ว
ไหนอ่ะ ปลูก ไปปลูกที่ไร่เราบ้างดีกว่ามั้ง
ไล่แต่ว่าต้อง
แล้วก็ทำสองฝั่งไว้ ชอบชอบเสาหินตรงนี้มากเลยสวย
อยากไปตรงนู้น อยากไปตรงสีสี
เอาไปสิ แล้วแต่คนก็เยอะอยู่ไง
อุ้ยเบิร์ด เอาให้นะ
ไปจิ
ดูแลรักษายังไม่เอาเลย
วันอากาศดีเลยนะวันนี้
ไปตรง
เอาไปดิ
เนี่ยพี่สวยเป็นเนี่ยเห็นเต้นหนูคนเดียว
โอ้ว่างไกลมาก
ไปดิ
ข้างใน
อันนี้มัน
ต้องหานู่นอยากไปตรงสี
เอาไป
มันไม่ใช่มันไม่ได้เข้าเลย
ไหนๆก็มาแล้วไปปีนเขากันป่ะเรา
จะกินอะไร
ปีนเขาเนี่ยยอดนี่เปล่า
ไปยืนตรงนู้นไป
หืม จะมุดเหรอจะมุดป่าเหรอ อุ้ยวันนี้อากาศดีอ่ะวันนี้แดดไม่ร้อนด้วย นั้น
เหงียนเหงียนยังไงก็ไม่รู้
ว่าบึงหรือบึงผ้าเด็กหน่อยเอาบึงทุ่ง ทานตะวันโอ้ย
บันทึกกันบันทึก เอาไปเลือก
ฮะ ไม่ถ่ายรูปคู่เหรอเนี่ย คู่ดอก
โอ้ยมีตรงนี้
เอ้ยแถวนี้ดอกมันใหญ่นะแถวเนี้ย ฮะ มาดิ
ตรงเนี้ยมีดอก
มานี่มานี่ โอ้ยอยากขี่บ้างวะ150แล้วก็เอาบิดเอา เข้าป่าแล้ว เอา ถ่ายไหม เอามุมไหน
ตรงที่คนนี้ถ่ายอยู่อะสวย
อ๋อได้
ไปตรงอื่นกันดีกว่า
แต่ถ้าเกิดมุมนี้มันจะได้ยอดตรงนี้แต่มันต้อง เดี๋ยวเดินไปดูก่อนไหมล่ะ
ไปช่อง
ฮะ
อย่ารถ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย เดี๋ยว เอาลบ
ตรงนี้มัน
พี่จะถ่ายรูปมุมกว้าง
แม่ซื้อตั๋วให้อะเปล่า
ลองเดินไปนู้นไหมตีโค้งเข้าไปดูป่ะไป
ขึ้นเครื่องเมื่อไหร่ เครื่องออก
แม่ดูบูลลี่นะเสื้อก็เสื้อแม่นะเนี่ย
แล้วแผงทองนี้
เนี่ยชอบตรงเนี้ยดอกมันใหญ่สูงด้วย
เข้าไป
ใช่เนี่ยมันสูงเนี่ยตรงเนี้ยมันสูงแต่มันเสียได้ไงมันอยู่ใกล้ไปไหน มุมมันไม่ได้มุมกว้างไงตรงเนี้ย
ลงไปแล้วมันจะมี
อุ้ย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 
เธอดูทางมึงสิเธอเดินน่ะ
ยิ้มหน่อย
ไม่รู้ขนาด ซื้อมาแล้วใช่ไหม กลับมาถึงเรือแล้ว ยาวแค่ไหนอ่ะ พอ ใช้ได้
ให้ถ่ายให้เปล่า
มีดอกไม้ กำลังถือก่อน
ระวังผึ้งนั้นน่ะ
มันจะต่อยเขาแล้ว อุ้ยตรงนี้มันเราต้องมาทางนี้ป่ะ มันหันหน้าไปทางไหนดอกไม้
ถือก่อน เดินออกมาแล้ว โอ้ย ดูล้ม ลมแรงไอ้นู้นอะไรก็ไม่รู้อะร้านกาแฟ น่าจะเป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟไหมนู้นน่ะ เนาะ น่าจะเป็นคาเฟ่ เนี่ย
ร้านต้นไม้
ฮะ
น่าจะเป็นร้านกาแฟแล้วก็อาหารด้วยเลย
อืม น่าจะใช่
แต่คนมาเยอะมากเลย
คนเยอะ
ดูตรงนี้ทำไมมันตั้งสวย
ฮะ
ดูตรงนี้ทำไมมันตั้งสวย
ไม่ถ้าเข้าไปข้างในอ่ะมันเราไปถ่ายรูปคู่กันใกล้ชิดได้เนี่ยแต่ถ้ามันแบบว่า ถ่ายใกล้มากมันก็จะไม่เห็นวิว ร้อยแม่ด้านข้างไง
ทำไมดูตรงเนี้ยเหมือนมันเห็นหน้ามันเลย
อ่าใช่ใช่เออเราพวกเราพาไปถ่ายอยู่ข้างในไง เพราะไอ้ตรงทางเดินตรงเนี้ยพื้นดิน มันจะต่ำไปหาสูงไง
แล้วมองทำไมมันเหงียนทางทำไมพอไปใกล้ๆมันจะคว่ำแล้วอ่ะ
ก็พื้นมันพื้นราบไงก็เหมือนไป ไปดีกว่า นู่น ร้อนแล้ว
น้ำเย็น
โอ้ย ร้อนเปล่าเปิดแอร์เปิดแอร์ ดีนะที่แรก เรามากันทีแรกวันไหนนี่ไง
ยังน้อยอะ
เออ
คนเต็มไปหมดเลย
คนเยอะมากรถมาแบบมาไม่ขาดเลยอ่ะคือ ดูดิ
ร้อนแล้ว เข้ามาเรื่อยๆ
โอ้
ขอชาร์จแบตได้ไหมอ่ะ
ชัดสิ
อันไหนได้
สาย
อันนี้ได้ไหม
ไปดีกว่า สวยก็เท่านั้น ได้เวลา เอ้ยมาจากกรุงเทพ จะกลับเพชรบูรณ์ยังไม่ถึงบ้านเลยเนี่ย <laughs> แวะ แต่ว่ามันก็สวยจริงนั่นแหละ <coughs> ถามว่ามันสวยมันก็สวยแหละ นี่แหละ สวยงาม อาสมมติว่าถ้าเกิดได้มีบ้านอย่างเงี้ยสักหลังหนึ่ง ก็ดีนะ ป้าเห็นวิวภูเขามันดีนะ เนาะว่าไหมเนี่ย แต่เมื่อกี้ก็วิ่ แป๊บเดียวเองนะ
วิ่งอะไร
วิ่งออกมาจากอีรัตทานตะวัน ถึง 30 นาทีไหม
ถึง
ถึงอยู่ใช่ไหม
ลงไปตั้งครึ่งชั่วโมง
ไม่ใช่วิ่งจากไอ้ทานตะวันมาเข้าเส้นหลัก
อ๋อไม่ถึง
ไอ้เส้นเนี่ยจะไปเพชรบูรณ์
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะแป๊บเดียวเอง